มุมเก่ามุมเดิมพี่น้องคะ พ่อใหญ่ก็ป่วยข้อยก็ป่วย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเข้าสู่เข้าสู่ฤดู สิเว้าไทยก็เว้าบ่คล่อง สิเว้าลาวก็ตกไทย สิเว้าไทยก็ตกลาวพี่น้อง ขอเดินทางสายกลางเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อ่า ตอนนี้อากาศแปรปรวนเทิงหนาวเทิงร้อน แบบว่าร่างกายเราล่ะเนาะพี่น้องคะ เจออากาศร้อนๆแล้วก็มาเจออากาศหนาวๆเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็หนาว วนๆเวียนๆอยู่แบบนี้ อย่าว่าแต่คนแข็งแรงเด้อค่ะ ก็ไข้ได้ แล้วคนที่อ่อนแอ คนที่พักผ่อนบ่เพียงพอ ร่างกายจะเป็นจั่งใดแม่นบ่คะเพื่อนๆค่ะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคน สำหรับคนที่อยู่ในต่างแดน สำหรับคนที่มาใช้แรงงานในต่างแดนบอกเลยว่าแกร่งกันซุคน อย่าฟ้าวท้อเด้อ นี่กำลังต้นเดือน เฮายังมีภาระ เฮาไป เฮาต้องเฮ็ดตัวให้มีค่า มีค่าแบบใด ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าใช้จ่าย จิปาถะ บอกเลยว่าอย่าให้สาธยายมา สาธยายมาสี่หน้ากระดาษ เอ สี่ ก็บ่เบิดดอกค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดงานในต่างแดนนี่ ถ้าสำหรับผู้ใดที่บ่ได้เช่าบ้าน ที่อยู่บ้านของรัฐบาล หรือว่า อ่า มีบ้านของตัวเองอยู่ก็ดีไป แต่ว่าสำหรับผู้ใดที่เช่าบ้านอยู่ ใดจะค่าบ้าน ใดจะค่าน้ำค่าไฟ จิปาถะเด้พี่น้องคะ จั่งซั้นแล้ว อยากจะมาให้กำลังใจ อยากจะมาให้กำลังใจคนที่มาใช้แรงงานในต่างแดน ข้อยรู้ว่าเงินแต่ละบาทพี่น้องคะ ข้อยเข้าใจความรู้สึกว่าเงินแต่ละบาทจนว่าสิหามาได้ จนว่าสิเก็บหอมรอมริบ คนที่เฮ็ดงานในต่างแดนน่ะ บอกเลยว่าบ่ค่อยจะคิดถึงตัวเองดอกพี่น้องคะ คิดแต่ว่าฮอดญาติพี่น้อง ฮอดลูก ฮอดลูก ฮอดผัว พี่ป้าน้าอาที่อยู่เมืองไทยว่าเขาสิกินจั่งใด บ่เคยคิดถึงตัวเจ้าของเลยว่าเจ้าของอยู่ในต่างแดน ใดจะอากาศหนาว สภาพร่างกายเจอกับอากาศหนาวเหน็บ เจอกับอาหารการอยู่การอยากการกิน ใดจะมันจะมีมุมเศร้า มุมหงอย มุม อ่า มุมเศร้า มุมหด หดหู่เด้อพี่น้องคะ ถ้าผู้ใดบ่ได้มาพบเจอหรือว่าบ่ได้มาอยู่ในสถานะเดียวกันนี่ เชื่อเลยว่าเขาจะบ่เข้าใจ นี่แต่ว่าข้อยมาอยู่ในต่างแดน ข้อยเข้าใจความรู้สึกนี้ดี ความรู้สึกที่ว่าคิดฮอดบ้านมันก็ต้องมีแหละเพื่อนๆคะ มันบ่แม่นว่ากรุงเทพขอนแก่น บ่แม่นว่ากรุงเทพศรีสะเกษ คิดฮอดบ้าน คิดฮอดแม่ คิดฮอดลูก คิดฮอดผัว สิได้ขึ้นรถทัวร์แล้วกลับบ้านได้เลย อันนี้มันบ่แม่นเด้อค่ะ มันต้องรอหลายๆโอกาส หลายๆความเหมาะสมได้จากการเงิน ได้จะโอกาสที่จะแบบว่าจะกลับเมือง นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ว่าเป็นหยังข่อยคือบ่กลับเมืองไทยดุ พี่น้องคะข่อยโทรกลับบ้านแต่ละเที่ย เดี๋ยวทางบ้านก็ถามว่าตอนใดสิกลับ ตอนใดสิกลับ พี่น้อง ข่อยก็ตอบยาก ข่อยก็รู้ว่าเขาคิดถึง แต่ว่าข่อยตอบยาก กลับเที่ยหนึ่งได้จะค่าอยู่ ได้จะค่ากิน ได้จะค่าตั๋วพี่น้องคะ บอกเลยว่า เปลืองค่ะ เปลือง เปลืองแรง แต่ก็ได้แค่โทรหา เวลาคิดฮอดแม่ คิดฮอดยายของสองพี่น้อง ก็ได้แต่โทรหา ได้แต่อ่า FaceTime กัน นั่นล่ะค่ะ เพื่อนๆค่ะก็มาเล่ามาคุยกันเนาะ คนเราเลือกเกิดบ่ได้แต่เกิดมาแล้วก็เลือกที่จะเป็นได้แม่นบ่คะ เคยได้ยินเพิ่นบอกว่า เจอสิ่งที่ดีแล้ว เจอสิ่งที่ดีอยู่ตรงหน้า อย่าไปสรรหา อย่าไปใฝ่ฝัน อย่าไปเลือกหาสิ่งที่ดีกว่า เพราะคุณจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ดีกว่านั้นเมื่อคุณได้มา แล้วจะดีเท่าสิ่งที่คุณเจออยู่ในตอนนี้หรือเปล่าก็มาเล่าสู่กันฟังพี่น้อง เป็นคลิปสั้นๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ นี่เว้าเสร็จก็สิไปหานอนแล้วพี่น้องค่ะ ตาก็สิบ่บ่ลืมแล้วไปแล้วค่ะ